เจิมรถให้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ รถคันแรกในชีวิตของหนูเดี๋ยวไปหาบอสกันนะคะ แล้วเห็นยังอยู่ บอสค่ะ บอสค่ะ อันขออนุญาตเรียนเชิญนิมนต์
เป็นอย่างสีลาออกตีแต่ขันหาแล้วออกตี
ว้า บอกกล้าลาออกแล้วค่ะ
เป็นอะไรลูก
ว่าสินิมนต์นั่นไปเจิมรถให้เนี่ยค่ะ
โอ้อีละเตีย พี่น้อง พระวัดป่าดอนบุงก็ไม่ได้เจอรถดูปานควาย อันบาพามอันอันนี้ก็ไม่ได้เจอรถดูปานพยาบาลฟินแลนด์ รถคันไหนอีกลูก
อัน
รถป้ายแดงหรือป้ายดำ
คันนี้ ป้ายแดงด้วยค่ะ
ป้ายแดงของแท้หรือป้ายแดงปลอม
ของแท้แน่นอนตรวจสอบได้ค่ะ
สวมสวมทะเบียนวะ
ค่ะ
สวมทะเบียนว่าแปลกปลอมวะนี่
บอแปลกปลอมแน่นอนค่ะ
ตี
ค่ะ
ใส่เบิ้งกันหน่อยมา
เฮ้ย
โอ้ยจะเป็นพักออกรถเดี๋ยวละขั้นน้องสัว โตเกียวมิวสิกนี้ อะไรจะขนาดนั้น ว้าวป้ายแดงเลยเหรอนี่
ป้ายแดง
เอาถือหลวงพ่อก็รู้จัวหลวงพ่อเสียน หลวงพ่อที่เจิมรถ อันนี้คือป้ายแดงของน้องแอนนี่
ใช่ ขออนุญาต
นี่ตีเอาหันหน้านี่คืออะไรเอลซี่เบิ้งกันนะ นี่นะครับรถคันใหม่ป้ายแดงของลูกสาวบ้านโตเกียวมิวสิกโอ้ย มาอยู่ในเจ้าเดือนจักงามหรอลูกก็เลยรถแต่ละไปแท้
ยัง ยังไม่ถึงเจ็ดแปดเดือนยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ครึ่งปีไหม
ใช่ค่ะประมาณครึ่งปีค่ะ
ประมาณโดย ถ้านับเวลาจริงเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณครึ่งปี นมก็ได้รถก็ได้โอ้ยเนาะ
นมหมานค่ะ
มาดีแท้ นมหมานบอก
นมหมาน
อันนี้หนูไปออกซื้อที่ไหนหนูลูก
อยู่โคราชค่ะ
ออนด้าอะไร
ฮอนด้าซิตี้ค่ะ
ปาน่ารักมากเหมาะเหมาะกับนางมากแบบแบ๊วแบ๊วชิคุอานอเนะ
อื
พาลูกปาไปไป
ม
ค่ายนี่เขาออกรถกันเดือนละคันนะ น้องเบนก็จะออกเหมือนกันได้ยินข่าว
บ่ครับ
มอไซค์
บ่อยู่
เหตุผลที่เหตุผลที่ไม่ออกเพราะอะไร
บ่มีหม้องจอดครับผมรถให้ญ่
โอ ป้ารถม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 านโชคลาภโชคลาภเด้อทางปลอดภัยน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกขนเงินขนทองขนชื่อเสียงเข้าค่ายมาลูกมามานั่งฝั่งนี้ ป้าด ขนขนเงินขนทองขนลาภผลกว่าขนชื่อขนเสียงมาให้ค่ายแล้วก็ให้พ่อให้แม่เจ้าของและที่สำคัญอย่าลืมให้ตัวเองรักตัวเองเยอะๆนะครับผมเก่งอยู่แล้วดีอยู่แล้วให้พัฒนาตัวเองอันไหนโดนตีชมอย่าเครียดย้ำผู้ใหญ่เพิ่นเตือนเพิ่นเพิ่นตีก็คือเพิ่นหักถ้าบ่ตีก็คือบ่อยากเอาน้ำนะครับผมก็แอนนี่เป็นคนเก่งนะเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดนะครับก็อันไหนไม่ดีก็สามารถ ตำหนิติชมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันแต่วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องแอนนี่กับรถคันใหม่รถสีขาวแต่ข้างในสีดำถูกต้องแล้วที่ซื้อสีขาวดวงหนูจะดีมากหนูอย่าซื้อสีดำลูก จริงๆมาเราพ่อจะพาขับอ้อมหนึ่งรอบมาตะกล้องขึ้นข้างหลังมา ขับเอาโชคเอาหมานี่เร็วๆ มา อันนี้คือเอาลงบ่
ใช่ค่ะ
แฮนด์คาร์โรเปลี่ยนยุคพี่น้องมาแค่คารอส อันนี้ดึงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แอร์เย็นมากรถใหม่ รถใหม่ฉ่ำวาว
บ้านในดับเคียงได้ซื้อมาผุนครับตอนนั้น
ที่บักการรับตี อ่า ขับดีไหมลูก
ขับดีมากเลยค่ะ
มันมันมันไปดาวไผ่เนาะมันขับดีอยู่เนาะ
แม่ค่ะ
อันนี้รถฮอนด้าน่ารักมากอุ้ยนิ่มมาก นี่แหละพี่น้องเป็นศิลปินเดินทางก็ต้องใส่รถใส่ล่ามันจำเป็นบอมันจำเป็นอยู่พี่น้องรถล่านี่เพราะว่า ไหนจะเข้าเดินทางไปค่ายเดินทางไปนั่นไปนี่ นั่งรถโดยสารมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เท่า
เราสะดวกจำรถ
ต่อไปนี้น้องก็จะรถน้องไม่ดังบึ้นๆนะ ดังงวาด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 ทุกๆเดือนนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งใจร้องเพลงอย่าขี้ข้านเพราะจะขอไม่พลาดละเดือนเจ้าบ่าวนี่ช่วงเดือนเจ้าบ่าวนี่
แปดพันค่ะ
โอ้ ไม่รวมอย่างอื่นนะนี่
ไม่
ไหนจะเติมน้ำมันอีกไหนจะค่าบำรุงรักษาอีกเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็มาติปหนักๆนะ
ค่ะ
เอฟ ซี ติปหนักๆมาไล่หนักๆเพื่อจะไปฮ่องกงย่ำใดละเดือนนี้
วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสามเนี่ยค่ะ
พูดนะ ชีวิตดีจังรถก็ออกเมืองนอกก็ได้ไปนมก็ได้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ดีกว่านี้ก็เป็นนั่งฟ้าโลดไปเป็นเทวดาทั้งฟ้าเด้อเขาจะดีกว่านี้นะนะพี่น้องขับดีจริงๆทุกคนนิ่มมากเลย ที่สำคัญแรงมากไม่กล้าขี่เร็ว เพราะว่าข้างหน้ามีรถออกมา เฮ้ยครับดีครับดีพี่น้องเหมาะสมน่ารัก ใครเป็นคนเลือกช่วยในรุ่นนี้
คุณแม่กับพ่อค่ะใช่
คุณแม่เตี๋ย หนูก็จะใช้คันนี้เป็นประจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลิศมากพี่น้อง วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ อี พี ที่ห้าสิบฝากด้วยนะครับทุกคนรักนะจุ๊บจู
นี่ดีมันว่าผู้หนึ่งวันหนึ่งเราบอกไอ้จ้อยได้ป่ะเนี่ยผู้หนึ่งจ้อยเราบอกไอ้อ้วนได้ป่ะเนี่ย
เลยทีเดียวนะครับ
ก้องวายุเป็นคนจ่ายค่าตัวเขานะครับ
ห่วย
เออ ไอ้ฟิ
ไอ้อ้นน้องนั่น
เอา โอ้ขันมองเสียงห้องเนาะ ยังไม่ลองเพลง
น้องน้อง
ยัง
ไอ้อยากกินอะไรไหม ไอ้อยากกินชาเขียวเมซอน
สั่งเด้อ
ได้ยินหรอวะ
ยินแล้ว
ได้ยินบ่ล่ะ
ยิน แกงไป โอ้ย
เขาถ่ายคอนเทนต์อยู่ ได้ยินบ่น้อง
อ่ะเออ เออ
โอ้ย สักเขาซะ
ว่าอืม นี่ดีมันว่าผู้หนึ่งวันหนึ่งเราบอกไอ้จ้อยได้ป่ะเนี่ยผู้หนึ่งจ้อยเราบอกไอ้อ้วนได้ป่ะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้เสียงบัดอันไอ้บอดไปเนี่ยครับบ่ได้ร้องเพลงโดนครับมาร้องเพลงมันเป็นเสียงมันเป็นแปลงๆยังไงดอก พยายามแบบมันบ่ได้ใส่เสียงอะไรมันเทศมันต่ำเนาะ
แม่นเลย
รูปดีแท้สกาย
มันมือหลอนกว่านั้นโลบดีกว่านี้ก็โลบอีวัดมือแกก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  ไอ้เลี้ยง
ซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนบอลให้ซื้อบัตร
เสียงยายจูนดังมากมือพระเจียงกับโมดเด่นครับ
แม่นครับ
ได้ครับ พี่คัปเปอร์ก็มาฟ้อนหน่อย
ถ้าผม อะไรนะ
คนเลยมีคนหนาตาดีแม่นครับ
พี่ชอบเปิดมันกับคนละเอียดคือกันนี่ครับ
เมียนซ้ำซ้ำคนละเอียดเด้
มัน
เห็นปะ
เป็นคนสารคามแต่ไปไปไปเรียนอยู่ร้อยเอ็ด
น่าจะเสียร้อยเอ็ดปะ
เมียนเรากันแบบ หูจากร้อยเอ็ดมาก็สารคาม
เขาเป็นคนร้อยเอ็ดฝ่ายแทบอย่าว่าได้เขาเมืองร้อยเอ็ดอะ
บ่เราไปอยู่ไสนี่
อยู่น้ำทง น้ำปลาอย่างนั้นปีนต้นไม้แจ๊กแจ๊กแจ๊ก อ่าพอใจ ไม่อยากปัดผมเนี่ยวะ
คืออยู่เด้
เนาะ
แห่งตัดมาแห่งคือแบบนี้
พอ เว้ย โคตรคือ
ว่าคือหน่อย
คือลิงเดี๋ยววะโอ้ นายเดี๋ยววะ นี่ยังเกิดมาคือลิงไห้
ซื้อราคาขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้
นึกว่าเป็นตีกันนี่หลี นึกว่าเป็นตีกันที่หลีเลย
เสียงดังเลย
ครูปรับเราไอ้นี่กันที่ห้องไป ถ้าอยู่ถ้าอยู่เราเดียวกันพี่วะ ถ้าอยู่อ่ะถ้าลอง
โอ้ซื้อบัตรกดไปเจอใน
วงเดียวกันกับพี่วะ ถ้าลองวงเดียวกันกับพี่ ใช่
แน่นครับ ซื้อเยอะ อ่านลิงก์ตรงนี้เลยครับทักไปเลยนะครับ เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามเอ้ย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
เออเออเนี่ย โอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม นะครับบัตรหน้างานขายอยู่ที่
หน้างานไว้
แมน
หน้างานกันขายน่าจะสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าครับ
เพราะว่าผมเห็นเพื่อนคอมเมนต์เมื่อกี้
ไล่สด
งานอันนี้มาขออะไรสดด้วย มาใส่ขายบัตรใส่ใส่ใส่เสื้อตอนนี้อาจจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อไปยังมานั่งมานั่ง
สวัสดีค่ะ ไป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 เปลี่ยน
ไปนั่ง
สวัสดีครับ
เบาลอยเอ็ดเอ้าลอยเอ็ดสองคนเลยบ่นี่
แมน
เอาพี่ชอบอยู่ไหน
พี่กับพี่กับซ้ำคนเราอีกคนหนึ่งแหละ
อืม
แมน
นั่งนั่งยี่หลานั่ง
จนหอดคิวอย่างอ่ะ
อันอันอันนี้ห้อยอันห้อยฮักวันแฮเทียน
นั่งนั่ง นั่ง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 
ต่อไปอันคนจืออะไรยิ้มบ่หวานเอียงอะไร
อัน
ดิโอบอกต้องไปดิโอ
อันไกลหอดอะไรไปทางไรอัน
โง่ของผมไกลแล้วตัวนี้
ทางไรแพ้ต่อแพ้รอบสนามรับผมตอนนั้น
แมน
เขาได้ลองกับแพ้รอบสนามรับ
กลับจากแนวรบ
พี่โดนอยู่
โอ้บอกว่าได้
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับ
เรียนอยู่
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วลูกพี่ พี่พี่กายต้องซื้ออันนั้นไหมหมวกเขาเอิ้นหมวกอะไรหมวกอีโม่งใช่ไหมเออมาใส่มันเท่แมนมันว่ายุรี
ผมมันเห็นในไกลแล้วผมคิดว่าแล้วเห็ดทานนี่ นี่
เออ แม่กับคนลอยเอ็ดอยู่สุวรรณภูมิ
อาด
หมายถึงที่สนามบินป่ะแม่
บอกอ่ะเดี๋ยว คนละสุวรรณภูมิคนละสุวรรณภูมิ
อ๋อนั่นนะเพื่อ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ที่ห้าสิบเนาะค่ะเนาะยุรีเด่น เว้าวเว้าว
ยิงกันยังยังนะ
ทุกคนยูริเป็นลูกหนูนะ อี พี นี้ยูริเป็นลูกหนู
มีคนกินหอดเนาะยูริ
ใช่ครับ แน่น
อะ จามน่ารักมากฮัดจิ๋ววสัน
ไปไต้หวันยังอยู่สินอนคงหาอยู่สิยูริ
เดี๋ยวว่า
คุ้มโป่งอยู่พี่รองยูริให้พี่ปิดไฟบ่
นั่งเป็นคน คูมูคิมิ
บ่ผมอยู่ผมอยู่ปกติของผมเนาะยูริว่ะ
แล้วนอนผมมักนอนคุ้มเลย
คุ้มโป่ง
สกายยูริไปช่วยไอเบนด้วย เอาเพื่อนยังกล่องตัวหน่อย อุ้ยโมเมนต์คนไหลบ้านแล้วคือไปนอนจังสัน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อทุกคนขาพี่ปวดเงียวพี่ไปเงียวก่อน
พี่ชอปเปอร์อยู่อำเภออะไรจ้าเพื่อนครับ
หมายถึงร้อยเอ็ดหรือว่าอะไรครับ สถานสารคามก็อยู่อำเภอเมืองครับผมแต่ถ้าอยู่ร้อยเอ็ดก็อยู่อำเภอเมืองคือกันครับ อยู่เมืองอยู่ในเมืองครับผม แต่ว่าอยู่นอกเมือง งงวะ งงว่าอยู่ในเมืองแต่อยู่นอกเมือง
มาหมดจ้าพี่เจนนี่ก็มานะครับผม อี พี นี้พี่เจนนี่ก็มาครับ
ซื่อๆก็ได้เรียนสนองว่า
บอกลามาจุกหลอกฟาด
รุ่นน้องเจ้าเด้
มัน
เอา
คือมันเนาะ
ยิบหาเดี๋ยวมันไม่เสียเดี๋ยวปัจจุบัน
มาจุกคู่
เออนี่มาเนี่ย พอเมื่อวานนี้ไปไปจุกพี่ไปมัดจุกเด้
เห็นไหม
เมื่อวานนี้พี่มัดจุกไปแล้วทีนี้
อ๋อ
เออเขาจะว่าเอาแล้วทีนี้ก็เลยเขาเจ้าก็เลย เอามาใส่กันก็เข้าสองคนเลยสินะ ในยูไรเอ็นอำเภอสุวรรณภูมิครับผมจริงๆตอนสมัยผมอยู่นาฏศิลป์ร้อยเอ็ดอะผมไปผมไปอันแสดง
ครับ
ยวนหลายอำเภอครับอยู่ทุกอำเภอเลยอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมไปแบบแสดงยวนนั่น ในร้อยเอ็ดน่ะ ดูแห้งครับ ไปตามอำเภอนั้นอำเภอนี้
ก็ในกลุ่มแล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สติกเกอร์เขามันเข้ากันได้อยู่ดิ
นะครับ
มันสวยเนาะ สีเหลืองกับสีเขียว
พี่ชินจังลืมทาคอ
แม่เป็นศิษย์ พี่ชอปเปอร์ เด้อนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดเอ้ยอีหลีบ่ครับนี่ ศิษย์เขียวขาวคือกันบ่ครับ พี่ชอปเปอร์น้องนี่เขาหน้ารักกันนี่นี่ขอบคุณครับ
เอียงล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ
เจ๊ชินจังบ่นี่เจ๊อันนี้ไหมที่พ่อเยโบเทเจ้าวะเจ้าเห็นไหม
ข้าเจ้าสิไปอัน ข้าเจ้าสิไป ข้าเจ้าสิไปไล่เจ้าไปเอาขี้มาข่อยเด้อ
เจ๊หงกันไหม
ยัง
ท่านี้
พ่อเยโบเทเจ้าจะเห็นไหม
เห็นแล้วเจ๊หง
เจ๊หงดิ
แล้วเห็ดไป
อันนี้ดิโอซื้อมาสู่กินแซ่บๆกินบอยูริ
อยู่ที่ไต้หวันนั่นปะ
ผมซื้อว่าผมกินบักหลายแล้วครับ
อีหลี
อืม ห้างปูมีใครเป็นมั่งลูก น่าจะเป็นทีมที่ชนะครับ
spoil มาจุกคู่โลดนะ spoil ตอนส spoil คอนยูริชอบยี่ห้าหน่อยจ้า นี่ก็เรามีเสริมทัพเลยเนาะเขามีเสริมทัพนำครับผม
แม่นครับ
มัดขึ้น
<laughs> spoil ยังไง spoil คือมันสีเบาเหมือนเลยนะครับคือมัน <laughs> คือแต่ spoil คือมันเบาเหมือนเลยนะครับผม spoil ไม่ได้ต้องรอดูอย่างเดียวเลยนะครับผม
แมนครับผม
ว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆไปเสิร์ฟหรือว่าจะมีอะไรใหม่ๆไปแบบนำเสนอพี่น้องนะครับผมในในแต่ละเวทีเนาะลองได้ไปยูรี
โอ้ครูบิกกี้
พูดไม่กี่มา
ก็เพลงนี้แหละครับผมร้องได้ครับผมร้องได้แล้วครับแต่ว่าผมมันเกือบเป็นรุดปากเลยครับว่าอีพีนี้ร้องเพลงอย่าง
ฉากไหนนี่ฉากไหนนี่เพลงตอนนี้อยู่ฉากที่นาทีสองหรือสามนี่แหละครับพี่บิกกี้ขอชมช็อปเปอร์ยูริออกงานคู่โอ้ดีมากขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับผม
บขอบคุณนะครับผมคือทั้งคู่แหละครับแล้วที่นี่เซลไงฟังมาตอนที่ไปไต้หวันนะครับผมก็ได้พักพักน้ำกันเนาะแต่คือพอผมก็ได้แบบทำความรู้จักกันมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่ได้คุยกันแบบว่ามากมายเนาะน้องยูริเนาะที่นี่หลังจากที่แบบว่าได้อยู่ไต้หวันน้ำกันกับมือมือก้อนสีกลับนะครับผมก็เลยนั่งคุยกันนั่งแบบแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็เป็นการแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นก็เลยเห็นให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมเราก็เลยสนิทกันมากขึ้นนะสินะครับผมและที่นี่พ่อเวลาแบบเข้าไปออกคอนเสิร์ตคู่กันมันก็สิยิ่งสนุกไปมากมากขึ้นนะครับผมแฟนเจ๊หงมาแล้ว
เออ
ไม่ได้กูจริงจังหรือพูดอะไร
ผม ผมมันเรียนอันหลายครับแต่ว่าผมผมบ่เข้าใจ
เจ๊หงบ่
เรื่องของเนี่ยครับ
คนสิบอกน้องยูรีว่า เป็นตะบอกดีปะ
ครับแต่ว่าคือจังแบบทรงเสียใจกันบ่ฮู้บ่บ่เข้าใจ
เจ๊เจ๊หงก็คือเจ๊หงก็คือเป็นคนจีนที่ตอนนี้เป็นข่าวไว้รออยู่ก็คือเอ่อเหมือนทำนองว่าเจ๊เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบสิบแปดบวก
อ๋อ
อ่ายี่สิบบวกยี่สิบห้าบวกกันละแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือเป็นในทิศทางที่ไม่ดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแมนแต่ว่าก็คล้ายๆกับเขาแบบมันเป็นไวรัลมากเพราะว่านั่งอ่ะมีคล้ายๆกับนั่งแบบไปแพ้เชื่อไปปล่อย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะแมนมันก็เลยแบบแต่ว่าอยู่จีนเนี่ยอืมนั่นแหละก็เขาก็เลยแบบว่าเป็นไวรัลกันแล้วที่นี่ตอนนี้ก็เลยอืมนั่นแหละก็ต้องก็ต้องตามจับหรือว่าอย่างเงี้ยสิของเขาแล้วมั้งกับว่ารู้กันอันนี้พี่กับว่าได้รู้ลึกแต่ว่าพี่รู้มาประมาณนี้แล้วเขากันมารอเลี้ยงกัน
อ๋อครับ
แต่อย่างว่าก็อย่างนี้ จะเพิ่มมาจุบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยอัน อี พี นี้น้องยูริก็ได้อัน กันรู้บอกอะไรบ่เนาะครับอันได้เรียนกับพี่ชอบปีนะครับผม
บ่วนกันพี่น้อง สิได้เล่นเป็นอหย่างนั้นก็คือ ต้องรอดูนะครับผมชอปเปอร์กับยูริกันยังได้อยู่น้ำกันนะครับใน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 
แมนครับ <laughs>
อี พี นี้นะครับผม
แมนครับ
<laughs>
<laughs> ผมคิดว่า อี พี อัน
อันนั้นนะ
อาตีอาตีสักมังกร
มังกือ
อืม
ฮือมีแต่มังกร
เอาสิผมบอกตอนนี้ผมก็จำว่าได้
อีหลีพี่กับลืมเพื่อน สวัสดีค่ะลูกๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมาคิวให้ไปแล้วยูริ
เขาพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งมาครับ
เออเออป่ะ
เดี๋ยวผมเอาขยะไปถิ่มพอโอเคครับ
ใครยังไม่เข้ากลุ่มพาเขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเขากลุ่มรอเขาเข้ากลุ่มรอวันนี้นะครับผมจะได้บ่ต้องจะได้บ่ต้องแบบผ่าโดนนะสินะครับก็คือ ทางฮอนมืออื่นมากมันอาจสิฉุกละหุก แบบมันสิแน่นนะครับคนสิเงียญาติกันเข่าสินะครับผมก็สิได้ส่งอันนี้ให้ชอบคู่นี้มากๆขอบคุณนะคะฝากเอ็นดูผมในเด้อนะครับผมฝากเอ็นดูในเด้อกะ อ่าฝากแม่ๆทั้งน้องยุริเอ็นดูพี่ชอปเปอร์แล้วก็ฝาก แม่ๆทั้งพี่ชอปเปอร์เอ็นดูน้องยุริคือกันนะครับผม เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันไปครับผม <laughs> พี่ชอบพี่น้องเรื่องเต้นน้ำแน่ลูก จริงๆจริงๆเรื่องเต้นเต้นนี่คือ เป็นเป็นในเรื่องของแบบ ต้องต้องทำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่ยูริยูริมา สำหรับตัวผมเนาะผมมองว่ายูริแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวน้องยูริเองนะสินะครับผมอ่าผมก็สิเฮ็ดได้แต่ผ้าน้องเต้นเฉยๆแต่แต่ถ้าสมมุติว่า เสียให้น้องเต้นแบบ อู้แบบชอปเปอร์เลยสิกะกะอาจจะไม่ใช่ตัวตนของน้องจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็คือชอบอยากให้ยังคงความน่ารักของน้องยังคงความยังคงความเอ่อที่เป็นน้องยูริที่สามารถเต้นได้ น่ารักน่ารักเต้นไปก็พวกผมได้สินะครับอาจจะไม่ต้องเก่งไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องเก่งมากเพราะว่าน้องเป็นสายร้องอยู่แล้วเสียงน้องดี ขนาดนี้นะพี่น้องเสียงน้องปานเปิดเทปนะครับผม <laughs> ก็คือแบบ ชอปเปอร์อยากให้คงความเป็นน้องยูริไว้แค่เพิ่ม skill เล็กๆเข้ามาให้น้องนะครับผม แต่เชื่อใจได้เลยว่าว่าว่าพร้อมที่จะ ให้น้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมตัวชอปเปอร์เองก็พยายามที่จะ train น้องให้น้องแบบให้น้องดีขึ้นให้น้องพัฒนาขึ้นให้น้องเก่งขึ้นในในด้านที่น้องขาดอยู่อะไรอย่างนี้นะครับผม
อะไรนะ
สกายแบบทุเรียนนี่
ซัปเปอร์โชคดี คุยยูรีมีแต่ปังขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับผมต่างคนต่างโชคดีครับพี่น้องก็คือ เอ่อเราเราเรียกได้ว่าแบบ เรียกได้ว่ายังไงอ่ะแบบ คือ คือผมกับยูรีก็คือแบบ คือบ่ได้คุยแบบปกติก็คือ คือเอ็นดูกันอยู่แล้วคือผมมาเอ็นดูน้องยูริอยู่แล้วสี่นะครับผม
แม่นครับ
ยูริเป็นแบบของน้องดีแล้วค่ะเนียนครับผมก็คือก็คือ ถ้าจะเหมือนกันหมดเลยก็คือสิเป็นไปบ่ได้
เหมือนตาฝาแฝดยังบ่คือกันอยู่
<laughs> แม่นะครับผม
ฮอดเพลงหยังได้
แยกทางกัน
ตาเข้าขึ้นไป
เอาลงไหนเลยกันนะ
เข้าเข้าขึ้นไปยังเช่นกันปะ
ดีเลยเป็นสั้นเคียงหนวด
ใช่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะเมียนครับผมก็คือ คือผมอ่ะเป้าหมายของผมคืออยากทำให้น้องเก่งขึ้นในแบบของน้องในแบบฉบับของน้องยูริเองแล้วก็อยากจะแบบว่าช่วยกันพัฒนาอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่แค่ผมนะครับที่แบบไม่ใช่แค่เรียนยูริเรียนรู้จากผมนะคือตัวผมเองก็เรียนเรียนรู้จากน้องเหมือนกันนะครับผมต่างคนต่างเป็นครูซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเป็นครูซึ่งกันและกันถนัดคนละอย่างแล้วเราเอามาเติมเต็มกันนะครับผมจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับผม น่ารักมากขอบคุณนะครับ
เอาขายบ้านบานสุดท้าย
พี่น้อง นายน้องยูริเบาเลยครับ
ของป้าดไว้นั่งโรงเรียนเต็ม
ฝากซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ห้าสิบนะเด้อครับพี่น้องบอกเลยว่าน้องยูริเป็นไกลท้องนะครับผมเป็นไกลท้องน้องยูรินี่ มันบอกเลยว่าเว้าซ้ำนี่นี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะครับพี่น้องเมื่อกี้ก็เกือบ spoil เพลงไปแล้ว <laughs> ผู้คันผู้ใดอ่านคู่พิเกียนอันพิมพ์ทั้งล่างอีกเนี่ยสิรู้ว่าน้องยูริมีลำทำนองขอนแก่นพร้อมนะครับผม
นี่
spoil ซ้ำนี่นะครับผมผู้ใดอยากเบิ่งขอเบิ่งในกลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทข้างล่างครับพร้อมแขกรับเชิญครับผม
นี่ แล้วเจอกันนะครับใน อี พี ห้าสิบ นี้นะครับผม บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปซ้อมร้องเพลงกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
เจิมอีกแล้วพี่น้อง เจิมอีกแล้ว บอสบิ๊กได้เจิมรถอีกแล้ว ลูกๆโตเกียวมิวสิคมีแต่ปังกับปัง เออ พากันออกรถออกลาซื้อบ้านซื้อซองโตเกียวมิวสิคปังแท้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่าร้องเพลงบ่ม่วนก็มีคนฟังนี่ละ ร้องม่วนบ่ม่วนก็ปังจั่งซี้ล่ะ เออ มันบ่ได้อยู่กับม่วนบ่ม่วนดอก มันอยู่กับผู้ อยู่ที่ว่าไผสิจ้างบ่จ้าง <laughs> เอ้า อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี ห้าสิบเด้อ ผู้ใดอั่น อันที่มาเม้นว่าให้เพิ่นว่าร้องเพลงบ่ม่วนก็มีคนเบิ่ง เข้าไปเบิ่งอยู่ในกลุ่มปิดว่ากลุ่มปิดแต่ละรอบเพิ่นนั่นน่ะ คนน้อยคนหลายปานใด อันร้องเพลงบ่ม่วนนั่นน่ะ กลุ่มปิดแต่ละเทื่อน่ะขายได้เป็นล้าน เออ อันกลุ่มบาง บางค่ายบาง อั่น วงหั้นร้องเพลงม่วนม่วนขาย อั่น กลุ่มปิดบางเทื่อก็ได้พันคนสองพันคนส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าหลายเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราแซะผู้นั้นแซะผู้นี้บ่ได้แซะเดะ เว้าความจริงตั่วพี่น้อง